คอลัมน์คนปลายซอย ถอยเพื่อตั้งหลักปะทะ กองทัพแค่ขยับ เขมรกร่างก็ถอยกรูด อุ๊งอิ๊งโผล่มาโพสต์ทันที ดิฉันได้หารือกับรัฐบาลกัมพูชา มีข้อสรุปที่ส่งผลดีต่อสถานการณ์ โดยทั้งสองฝ่ายตกลงจะร่วมกันปรับกำลังทหาร ณจุดที่มีการกระทบกระทั่ง เพื่อลดบรรยากาศการเผชิญหน้า และจะพัฒนาความร่วมมือโดยใช้กลไก JBC ในวันที่ 14 มิถุนายนนี้ และจะมีการพูดคุยกันในทุกระดับ เพื่อนำพาความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วค่ะ ทำเอาชาวบ้านเกาหัวแกรก ร้อง อีหยังวะ เคลมเอาดื้อๆอย่างนี้นะหรือ เขาเห็นกันทั้งบ้านทั้งเมือง ว่าเพราะสามเหล่าทัพออกมาทำรัฐบริบาลแบบสุนทร แค่ปิดด่านเขมรกวนโอ้ยที่ช่องบกก็ตาแหก พลโทสไรดึก รองผบ.ทบ.และผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนที่3ของเขมร วิ่งแจนมาขอเจรจากับฝ่ายทหารไทย พลโทบุญศิลป์พาดกลางแม่ทัพภาคที่2มอบให้พลตรีสมภพภระเวชผบ.กองกำลังสุรนารีกับพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่2ไปเจรจา จากที่พูดกันไม่รู้เรื่อง คราวนี้เขมรจ๋าจ้ะ รู้เรื่องหมด ว่าล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยพร้อมถอยกลับไปสู่ที่ตั้งตามแนวเดิมของเขา กูเลตที่เขมรขุดไว้ แอบฝังอะไรไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ให้กลบกลับไปสู่สภาพเดิมให้หมด ตลอดเสาร์อาทิตย์ที่กองทัพออกมาปฏิบัติการรัฐบริบาล จนเขมรหางจุกตูด นายกคงเลี้ยงลูกอยู่บ้าน แต่รุ่งเช้าวันจันทร์นายกกลับโพสต์หรา ดิฉันได้หารือกับรัฐบาลกัมพูชามีข้อสรุปที่ส่งผลดีต่อสถานการณ์ จะจริงจะเท็จก็ช่าง แต่คนเป็นนายควรรู้หลักบริหารไว้อย่าง มีหน้าที่ส่งเสริมงานผู้ใต้บังคับบัญชา ไม่ใช่ไปปล้นไปเคลมผลงานผู้ใต้บังคับบัญชามาเป็นของตน ภูมิธรรมนายกน้อยที่ถูกพลเอกเตียเซฮารองนายกและรัฐมนตรีว่าการกลาโหมเขมร ยิ้มหยันวันไปเจรจาที่สระแก้วนั่นก็พอกัน ภูมิธรรมบอก ในนามของกระทรวงกลาโหมและกองทัพไทย ขอขอบคุณรัฐบาลกัมพูชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกองกำลังส่วนหน้าของกองทัพกัมพูชา ที่ได้ร่วมกันเจรจาและช่วยคลี่คลายสถานการณ์ไปทางที่ดี เป็นไปตามหลักการที่ยึดสันติเพื่อประโยชน์ของประชาชนทั้งสองฝ่าย ต้องขอบคุณทำไม กองทัพบกประกาศชัด เขมรเป็นภัยต่อความมั่นคงแห่งชาติ ผลประโยชน์ของชาติและบูรณภาพแห่งดินแดนที่ไม่อาจยอมรับได้ที่ยอมถอยวันนี้ภูมิธรรมเชื่อหรือว่า นี่คือน้ำใสใจจริงของเขมร กี่ร้อยกี่พันครั้งมาแล้ว ตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยายันสมัยรัตนโกสินทร์ เขมรก็คืองูเห่า ส่วนไทยรักจะเป็นชาวนาตลอดกาล เดี๋ยวมันก็ฉกเราอีกเชื่อเหอะ เนี่ย พลเอกเตียเซฮา รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกลาโหมเขมรเขาบอกแล้ว นี่เป็นเพียงการปรับกำลังพล ไม่ใช่การถอยการยอมแพ้ ทหารกัมพูชาในแนวหน้ายังคงปักหลักอยู่ภายในพื้นที่ ซึ่งอยู่ภายในขอบเขตอำนาจอธิปไตยของกัมพูชา เพื่อปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดนของประเทศ เห็นไหมเพียงถอยจากที่ล้ำเข้ามาในแดนไทย แต่กลับไปตรึงกำลังตามแนวในแดนของเขาในสภาพพร้อมรุกล้ำ กระทั่งพร้อมทำศึก ด้วยเฮียนกระหือรือกับอาวุธที่ได้ใหม่ ฝ่ายกองทัพมองขาด จึงตีตราประทับไว้เลย เขมรนี่แหละ คือภัยความมั่นคงของประเทศ ภูมิธรรมไปพี่นอกพี่เทาพูดจากับเขมรมากี่รอบกี่รอบเขมรไม่เคยให้ราคา ยันหน้าหงายกลับมาทุกรอบ ที่เขมรยอมครั้งนี้ไม่ใช่เพราะจริงใจใฝ่สันติ ที่ต้องไปขอบคุณ หากแต่ถูกมาตรการขนาดเบาจากทหารไทยสยบ จึงยอมชั่วคราว ถ้าจะขอบคุณต้องขอบคุณกองทัพไทยทหารไทย ขอบคุณประชาชนคนไทยที่หวงแหนแผ่นดินทำหน้าที่เป็นหน่วยส่งกำลังบำรุง ตอนนี้สินค้าคงขาดตลาดแล้วมั้ง เห็นกว้านซื้อกันส่งไปแนวหน้าเป็นสิบเป็นร้อยคันรถบรรทุก ถ้าภูมิธรรมเข้าใจว่าเขมรเจอมาตรการปิดด่านตัดเน็ตตัดไฟแล้วจะเลิกราแค่นี้ ปัญหาชายแดนจะไม่เกิดอีกแล้วก็ ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมซะเถอะ อยู่ไปก็มีแต่จะทำให้ประเทศขายขี้หน้า ว่ากันตรงๆยังห่างชั้นกับพลเอกเตียเซยฮา รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกลาโหมเขมรเขาหลายขุม นี่ดูชั้นเชิงรัฐมนตรีกลาโหมเขมรเขาไว้ ว่าเขาอยากเงี่ยงทางเชิงกลได้ แพรวพราวขนาดไหน ผ่านโพสต์แถลงการของเขาในนามกระทรวงกลาโหมว่า กระทรวงกลาโหมกัมพูชา กระทรวงกลาโหมเป็นเกียรติที่จะแจ้งข่าวต่อสาธารณชนและสื่อมวลชนทั้งในประเทศและต่างประเทศเกี่ยวกับความคืบหน้าล่าสุดของสถานการณ์บริเวณชายแดนกัมพูชาไทยดังต่อไปนี้ 1. ไม่มีการถอนทหารกัมพูชาออกจากพื้นที่ที่อยู่ภายใต้อำนาจอธิปไตยของกัมพูชา และที่กองทัพกัมพูชายึดครองมาเป็นเวลานาน 2. การเตรียมกำลังทั้งหมดของกองทัพกัมพูชารวมถึงการประจำการ การส่งกำลัง การปรับเปลี่ยน และการระดมกำลัง อยู่ภายใต้อธิปไตยของกัมพูชา และมีจุดประสงค์เพื่อเตรียมพร้อมในการปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดนของกัมพูชาเท่านั้น 3. กองทัพกัมพูชาสนับสนุนความพยายามในการหาแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างสันติ แต่ก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของรัฐบาลในการปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดนจากการพยายามรุกรานใดๆ 4. กองทัพกัมพูชาพร้อมที่จะเข้ามาร่วมสนับสนุนกลไกการเจรจาเขตแดนกับไทย โดยคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ JBC เพื่อสานต่อการทำงานรังวัดเขตแดนและปักปันเขตแดนที่เหลือระหว่างสองประเทศ นอกเหนือจากพื้นที่ที่กัมพูชาจะส่งให้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ICJ พิจารณา เห็นไหม 14 มิถุนาที่จะไปเจรจา JBC กันที่พนมเปญ ก็แค่ได้คุยด้วยลีลาเปี่ยมเล่ สุดท้ายก็ไม่มีบทสรุปเป็นเนื้อเป็นหนัง เราเขาบอกแล้ว เขายังทึกทักว่าปราสาทตาเมืองทมตาเมืองโต๊ดปราสาทตาควายที่สุรินทร์พื้นที่ช่องบกอุบลราชธานีเป็นของเขา และเขาจะไปฟ้องศาลโลกเอาให้ได้เหมือนปราสาทพระวิหาร นี่เห็นฮุนเซนส่งลูกชายนายกฮุนมาเน็ต เดินทางไปหาลูกที่เก่าฝรั่งเศสแล้ว หนีไม่พ้นให้ช่วยเรื่องข้อมูลไปศาลโลกนั่นแหละ ฮุนเซนยังคอมเมนต์ท้ายแถลงการกลาโหมด้วยว่า โปรดเข้าใจว่าการปรับกำลังทหารนั้นไม่ใช่การถอนทหารออกจากดินแดนของตนเอง แต่เป็นการปรับกำลังทหารในดินแดนของตนเอง การปรับกำลังทหารก็เหมือนกับการนอนบนเตียง ตั้งแต่หัวถึงปลายเท้าเราอยู่บนที่นอน แต่ตอนนี้เรายกหัวขึ้นเพื่อจะนอนใหม่ ดินแดนของเราก็ยังคงเป็นดินแดนของเรา มีคนเข้าไปโพสต์ถามว่า นั่นหมายถึงการถอนทหารออกจากดินแดนที่เราอ้างสิทธิ์ไว้ในตอนแรกใช่หรือไม่ ดูเหมือนว่าคำว่าการส่งต่อกำลังไปยังพื้นที่ที่เหมาะสมไม่ค่อยเป็นที่เข้าใจนัก ฮุนเซนตอบว่าขอให้เข้าใจคำว่าการปรับกำลังแตกต่างจากการถอนทหาร ฮุนเซนยังตอบคำถามเรื่องการยื่นฟ้องศาลโลก โดยยืนยันว่าการฟ้องคดีต่อ ICJ ยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลง แล้วดูลีลารัฐมนตรีต่างประเทศของเขมรเขาบ้าง นายปรักสุคน ทางเขมรคงรู้แล้วล่ะว่าไทยไม่ยอมรับอำนาจศาลโลก ฟ้องไปข้างเดียวก็แห้งเหี่ยวหัวโต นายปรักสุคนจึงส่งจดหมายถึงนายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการต่างประเทศไทย ปะเหลาะให้ไทยยอมเป็นคู่กรณีไปศาลโลกด้วย ขอเรียกร้องอย่างนอบน้อมให้รัฐบาลไทยพิจารณาร่วมกับรัฐบาลกัมพูชา ในการส่งข้อพิพาทเรื่องพรมแดนสามเหลี่ยมมรกต ปราสาทตาเมืองทม ปราสาทตาเมืองโต๊ด และปราสาทตาควาย ให้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ICJ พิจารณาตัดสิน มันด้านสมเขมรจริงๆ ปัญหาชายแดนไทยเขมรไม่จบ นอกจากไม่จบแล้ว ยังเป็นบทเริ่มต้นไปสู่ความรุนแรงด้วยซ้ำ คิดหยาบๆ ถ้าเขมรฟ้องศาลโลกฝ่ายเดียว สมมุติศาลโลกก็ตัดสินข้างเดียวเป็นคุณกับเขมร แล้วเขมรจะมาเอาสามปราสาทที่สุรินทร์และพื้นที่ช่องบกที่อุบล ไทยหรือจะยอม นอกจากไม่ยอมแล้ว บางทีจะทวงปราสาทพระวิหารคืนจากเขมรซะด้วยซ้ำ อย่าลืมนะว่าในปี 2505 หลังศาลโลกตัดสิน ดร.ถนัด คอมัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของไทย มีหนังสือไปถึงนายอูทัน เลขาธิการสหประชาชาติ ประท้วงคำพิพากษาของศาลโลก อ้างว่าคำพิพากษานั้นขัดต่อกฎหมายและความยุติธรรม นอกจากนี้ยังสงวนสิทธิที่ประเทศไทยจะเรียกร้องปราสาทพระวิหารกลับคืนในอนาคต เอาเหอะ เขมรเล่นได้ เดี๋ยวไทยก็จะเล่นให้ดูบ้าง ร่างกายอยากปะทะมากนักใช่ไหม ถึงกลางออกลูกนักเลงเต็มตัว อย่านึกว่ามีไส้ศึกอยู่ในกรุงรัตนโกสินทร์และจะช่วยอะไรได้นะ กฎอัยการศึกและมาตรการปิดด่านตัดเน็ตตัดไฟ กองทัพคงตรึงไว้อีกนาน ตีงูให้หลังหัก มันก็มักทำร้ายในภายหลัง กองทัพใช่ว่าเรียนแต่ตำราพิชัยสงคราม สุภาษิตสุนทรภู่เขาก็เรียน เปลวสีเงิน 10 มิถุนายน 2568